คนมาแล้ว
เคยบอกโป่งลงอึบเข้าไปในห้องฉันเสียฉันด้วยเธอหนึ่งเคยบอก
เคยบอกสิ
บอกลงนอนอยู่กัน
เวลา น้องดูเมียเป็นเรื่องกาแฟแค่เดียว ล้ำมันแน่แม่ไปก่อนแน่
แล้วแม่เอ้ยแม่
นะบอก ผมจะของไทยแล้วหมู่บ้านนี่ รบกวนวันนี้ลาเรียนเกียรติผู้ตื่น พ่อหัวหน้าไปอยู่เร็วๆพ่อหัวหน้าท่านไม่ออกมา
ในห้อง
ไม่ตัวสวัสดีครับ
ยูกิไม่ได้
แม่ตัวสวัสดีครับ
ไป ยูกิไม่ได้กระสินเงินแกมี่นี่ถ้าเกิดเจ้าเจ้ายูกิไปลงมาว่าสิแช่ไปซองยูกิอีก ห้าสิบบาทเนี่ย
ก็เป็น
สวัสดีค่ะสวัสดี
ก็เป็นยังว่าจะได้ยอดผู้ติดตาม
แม่ตัวดีค่ะ
พี่หลาพี่หลาล้ำไหน
ไม่ได้สวัสดีครับ
มันจะมาไม่ดีกันเพิ่งเกินได้ด้วย
ลูกไส้ได้ใส่
หัวบอกมาใส่เดี๋ยวนี้ เรื่องเรื่องเลยกำนันเรื่องเรื่องเลย
ต้องอธิบายดิ เออ
อธิบายไป
คือแบบท้องสุกเนี่ย ลูกไส้ผมเนี่ย ลูกไส้ไง หัวแก้วหัวแหวน ลูกได้ใส่ครับ ลูกได้กับเมียเก่าครับผมสีออกมาครับ ยังอีก
ว่าลูกชายผมบักท้องถูกพอผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่เป็นกับหูจักอยู่เร็ว มึงสิบรรยายยังหอดเสียกับเมียเขาจะได้ลูกปะนั่น
กับมึงชอบไปได้
ยันเพิ่นบ่รู้ มึงว่าไม่ลูกไหม บักท้องสุกอีกครับ ผมเสียว่าทั้งสอง มันไปไหนเห็นแบบนี้มันมาถือต้องเลยครับ
มันเกิดเรื่องยังเกิดพอกำนัน
ลูกไส้ไงบักท้องสูงผมเนี่ยหัวแก้วหัวแหวน ถือแข้ง
ถือแข้ง
แม่น จะไม่เห็นแบบนี้ผมมาถือนะครับมันต้องขึ้นเงี้ยมันเพราะบ้านที่เกิดเหตุมันอยู่ในหมู่บ้านของพยาบาล
เออโอ๊ย
บักท้องสูงมาใส่บริการล้างเงินนั้นอันนี้
เรื่องเป็นงานผมพอใด แต่ลายแก่ใจ อยู่ในหลัง
เฮ้ยบัง ว่าเรื่องนั้นเป็นไหนแน่เขามาแจ้งว่ากูน่ะได้เสียกับมึงจะเคลียร์แล้ว มึงเป็นเมียกูจะเคลียร์แล้ว
ใส่คลิปคลิปยัง
แค่ตัวบอยางไก่นั่น
โทษโทษเนาะ
ยัง ก็แค่จะกลับนี้
ที่จะยูทูบเบอร์
เอามาไปก็ได้ไม่ได้ว่าเป็นยังหรอกเอาไปตัวมาเป็นรถเจ้าของบริวารผู้อื่นบอก จังสิได้ไหมลูก
ไปไปจับท่อขายท่อน้ำไฟเดี๋ยวนี้เขา
บ่ฮัก
กะหักอยู่ดอกลูกกันมันโมเมนต์ว่าข่อยว่าหัก
ทองมันขายบ่ได้
บ่ได้มันจำบ่ได้
เป็นอย่างที่
จับที่ขายมาได้ละท่อเขาเปิดรับ
ทองปลอม
หักหัวมือกันเรียกว่าท้องปลอม เนี่ยอาจารย์เกี่ยงเกี่ยง
ปลอมทองปลอมมาของอีปลอม
ตัวท้องปลอมมาของอีปอบ
ที่แท้ชุดในตัวแข็งน้ำเลย โอเค
พี่โจ ดาตัวนี้
หาผัวมึง
ตัวบ่ได้บ่ได้บ่ได้กันที่คุ้มเหมือนมันได้เว้ย
วันศูนย์สบาย
มันจูจะบ้าดิที่ว่าผู้ชายได้ดี
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนซ้อมครับผม ตอนนี้มามีก็มีแต่นอนครับมันนอนรอเข้าฉาก
อีโยกับอีโยกับอีเหรียญถือไป
นี่ครับเรา
อยากอายหัว
อย่า ยูกิ มีนางเอกกระทาเข้าฉากครับผม หัวหน้ากำลังเบิ้งหมุกอยู่ไอ้กับนางเอกอันนี้ก็ยูกิ
จ้า อันนี้โยโยบากิ อันนี้โยโย่
แต่เราจะเป็นคนโดนแกล้งอ่ะ